สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราเดินทางเข้ากทมซะแล้วเอ้ย พากันมาผีหน่อยสามผีหน่อย เพิ่นน่ะโซเฟอร์เพิ่งโซเฟอร์โอ้ยิ้มแน่โซเฟอร์เอ้ยเงินแล้วโซเฟอร์ ไอ้หนุ่มบุรีรัมย์นั่นนี่ บุรีรัมย์เป็นโซเฟอร์ให้ มื้อนี้ นี่เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ เขาบอย เขาเอิ้นหยังก่อนนี่
หมวกเหล็ก
นี่เขาเอิ้นว่าหมวกเหล็กว่าซั่นเด้ หมวกเหล็ก เดินทางเข้ากทมเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย ภูเขาคืองามแท้ภูเขาไหม ทางเหรอ โล่งโจ้งเลยทางไหม เอา อย่าลูกพี่เหยียบ มันจะเจอม็อบนะมื้อนี้
มันเจออยู่แล้วล่ะเจ้าไม่ต้องคิดยากเลย
เจอม็อบเขาก็ตายแล้วฮอดบ้าน เขาซองจักโมงแล้วจักทุ่มจักยามแล้วมื้อนี้เอาเข้ากรุงเทพเนี่ย ม็อบว่าซั่นม็อบใหญ่ซะมื้อนี้ บ่น่ามึงเจ้าเบิ่ง ไปม็อบกับม็อบตัวเฮ็ดเลย ไปลูกพี่ไป ลูกพี่ไป ฟาร์ม ภูเขา เดินทาง เข้ากทม ใส่ละตาพ่นวะ บ่เห็น ไว้ขนาดนี้เพิ่นรถเพิ่นดีเด้เพิ่นก็จวดแหล้ว เหยียบ ตีนมับเลย หมวกเหล็กหมวกเหล็กหมวกเหล็กกลางดงกลางดงไกลมาแล้วบ่กลางดง
แก่มาแล้ว
ไกลมาแล้ว โอ้กลางดงไกลมาแล้วหมวกเหล็กแก่งคอยเล่นบ่บัดนี้ แก่งคอยสระบุรีเด้อพี่น้องเอ้ย ไป เอา5 โมงแล้ว เพิ่นสิฮอด กรุงเทพจักโมงจักยามเนาะมื้อนี้เนาะ ติดม็อบแล้วก็เว้น่ะห้อยแล้วบัดนี้ ตัว ม็อบม็อบ ถ่ายรูปบรรยากาศโอ้บรรยากาศยามแลง ตะเว็น ตกดินแดงอ่ำๆแหม สนามฟุตบอลใหญ่เลย ภูเขา งามเลยเนาะ ขายน้องวัวหมดแล้วน้องเมียบ่ขายติ <laughs> ขายน้องวัวข้างทางพี่น้องเอ้ย
จักร้อยล่ะ แพงบ่ฮึ
กิโลละ100บ่ฮะ น้องวัวบ่ได้บ่เอาย่าน่ะเต้นเดาะๆอยู่เอาเจ้า น้องวัวไอ้ฟาร์มสุกเป็นฟาร์มนี่บ่
ฟาร์มโชคชัยนี่ล่ะ
แม่นบ่
เออเวลามันตกลูกตกหยังเขาก็มาขาย
อ๋อ ฟาร์มสุขใช่ นี่เด้ฟาร์มงัวก็ได้ งัวตัวใหญ่หนึ่ง
เจ้าอย่าบังกระจกข้างไปเด้อ
พอเหยาะได้ติ เดินทางเข้ากทม.พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้ฮอดจักทุกจักยามละ เจอม็อบห้าแยกบ่ดิ ไป ตะพ่นไว้เถอะตะพ่นว่า
ใส่ตะพ่น
อยู่ไสเราอยู่ไส
อยู่ข้างหลังเฮาพุ่นน่ะ
เห็นบ่ ทางลาดชัน ทางลาดชันโอ้ขับรถ โปรดใช้เกียร์ต่ำ แล้วมัน
ตามกฎเห็นบ่พาลง เขาบ่เห็นกระจกข้างได้บ่ใช่เต็ง
<laughs> ไม่ชอบเลยติ
เดี๋ยวอยู่ใกล้10 ล้ออยู่
<laughs> เออ10 ล้อ กรุงเทพโคราชโคราชกรุงเทพบ้านเองโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจหรอกฉันจะไปเก็บกับโคราชบ้านเอง เมื่อไหร่ยังนะหลวงพ่อยังเอา โอ
โอ้โห้
นี่คือแก่งคอยสระบุรี แก่งคอย
นี่คือสถาน แห่งบ้านชายทอง ที่ฉันออกมาสู่
ลองเพลงไหม ลอง
ไทย ไทยวิดีโอลองบ่ถึงเลย
เอาก็ลองตัวเนาะให้ร้องเพลง มักเพลงไหนเอา เจ้าของมักแบบลูกทุ่งแบบไหนมักเพลงแบบไหนมัก ลองดูเอาดู มักเพลงแบบไหน
นะ
โอ้เขาทาไว้นิดหน่อยเหลือง
อีเหลืองน่ะ
อยู่บ่อีกแล้วเขาบีบแกอะไร <laughs> ปิ๊ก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 โอ้ยหาลูกกูไฟเลี้ยวไฟ เลี้ยวขวากับซ้ายกับบ่มี
แต่พ่นเอาเงินเห็นเล่าหลายเราเติมน้ำมันบ่บรรยะบรรยัง
โอ้เขาเติม500เด้เติมมาแต่วังไอ้วังหน่อย
อืม
วังหน่อย500เขากับขี่มาเลยขี่มาปิดเอได้นี่คือมันได้ปิดเอได้นี่ เออ
เติมหลายมันเปลืองงบเนาะ
บัดนี้
มึงไปจอดแล้วเหยถิ่มซื่อ
เขาก็เลยว่าเอ้ยเติมขี่ไปแล้วเขาสิปิดแอร์ป่ะ ปิดแอร์ อ่า เราเติมหลายปานใด หึ
ๆเจ้าคอยไปหาร้อย
แม่นบ่
อืม
เติม500
อืมฮอดอยู่มั้งกรุงเทพ บ่พอเดี๋ยวเราโทรมา
โอ้ย 500เทศมันเป็นหยังเด้อ500เพราะว่า มันบ่เปลือง บ่ได้เปลืองนี่ล่ะ อีซูซุสงวนไทย ฮอดปูนอินตานุอินทรีย์ สระบุรีแก่งคอย แก่งคอยแหละพี่น้องเอ้ย โอ้รถแก่เฟืองมันบรรทุกกระดกกระเดี่ยแก่เฟือง มันเหมาเล่นครึ่งเนี่ยเออ นี่เขามาแล่นไล่ด่ามันอยู่แถวเนี่ยเหมือนเช้า โอ้ยไปกับบ่ได้กู แก่เฟือง
แกเฟียง
แก่เฟี้ยงแก่เฟี้ยง ไปให้งัวนี่งัวอยู่ เอ้า คือว่าบ่อยู่บ้านนี่เนาะ นี่นี่ ยามแลงแดดแซมๆเลยไหม จวดเนาะ เราขาวก้อยขมนมตั้งเนาะเนาะ <laughs> ขมนมตั้งนี่โอ้คักแล้วเอ้ยยามแลง แกงคอยแกงคอยแล้วฮอดแกงคอยนี่ก็สระบุรีแล้ว แกงคอยแกงคอย เท่าใดก็เหลือเบิดละติเงินเบิกมาเท่าใด
ว่า5,000
5,000 สองมื้อ
อืม เกลี้ยงตับ
ดีแต่บ่ได้ขึ้นทางด่วนเนาะ
อืม
ทางด่วนก็เว้น โอ้แดดแม่เนี่ย แดดส่องตาอันตรายขนาดนั้นเนี่ย เวลารถมันสิเลี้ยวมันตีไฟมาเปล่าเอง เอาลง
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่
ร้องเพลงบ่หั่น เออ
เพลงตัวแนวนี้
แม่นบ่ <laughs> ร้องไปสิไปอ่านเด้อร้องเพลงก็ได้ ร้องให้มันค้างเหรอเนี่ย
แล้วก็เล่าให้ฟังนะ
ฮะ ภูเขา ร้องเพลงอิหยังอ้าวเอ้ยมันต้องมี แนวจวดเจ้าน้อยร้องเพลงค่ะ เอา